สมุทรสาคร แล้วก็รายงานถึงมาตรการที่ได้ดำเนินการไปแล้วนะครับ โดยกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งเราก็ทำการตรวจ ผู้ติดเชื้อนะครับ ในตลาดกลางกุ้ง ซึ่งเป็นที่ พำนักของ บรรดาแรงงานต่างด้าวนะครับ ซึ่งก็ตรวจได้ เกือบครบแล้วครับ ก็อัตราการติดเชื้อก็อยู่ที่ประมาณ 42% นะครับ แต่ว่า ส่วนใหญ่ก็ยังไม่ได้แสดงอาการอะไร แล้วเราก็ได้ทำการ กักกันโรคพวกเขาอยู่ห้ามเข้าห้ามออกนะครับ แล้วก็ดูแล เรื่องอาหารการกินเรื่อง ชีวิตประจำวันให้พวกเขาแบบไม่มีความอึดอัดไม่มีแล้วก็มีความปลอดภัยนะครับ
แรงงานต่างด้าวที่อยู่ที่สมุทรสาครเห็นบอกว่ามีถึง 400,000 คนนะคะ เรามีความจำเป็นที่จะต้องตรวจค้นหาโรคให้ครบ 400,000 เลยไหมคะ
อันนี้เดี๋ยวผมคิดว่าให้ทางอธิบดีกรมควบคุมโรคหรือทางคุณหมอทวีสินได้ชี้แจง เพราะว่ามี การต้องอ้างอิงถึง การแพทย์นะครับ เพื่อจะให้เกิดความสบายใจ ซึ่งเราก็จะมีการแถลงให้พี่น้องประชาชนได้ทราบทุกวัน นะโดยคุณหมอทวีสินเองในฐานะสปค.แล้วก็ ทางกระทรวงสาธารณสุขก็จะนำ ผู้ที่เกี่ยวข้องมาแถลงสลับกันไปทุกวันนะครับ
ท่านนายกได้กำชับสั่งการอะไรเป็นพิเศษกับท่านรัฐมนตรีไหมคะ
ท่านเน้นให้ มีความพร้อม ท่านพร้อมให้การสนับสนุน นะในทุกๆด้าน เพื่อให้เกิดความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนนะครับ มีสิ่งใดที่ ขาดเหลือก็ให้รีบมารายงานท่านนะครับ เน้นในเรื่องของความปลอดภัยของประชาชน เน้นให้มีเวชภัณฑ์ที่เพียงพอ แล้วก็ ตรวจให้มากที่สุด นะครับ มาตรการต่างๆก็จะขอสังเกตตามสถานการณ์นะครับ การตรวจ ผู้คนเนี่ย วันนี้เนี่ยเราก็น่าจะตรวจ ในชุมชนที่ มีการ ระบาดมากเนี่ยน่า จะจบภายในวันนี้ แล้วเราก็จะทำการ ตรวจไปยังชุมชนใกล้เคียงนะครับ ในจังหวัดสมุทรสาคร ถ้าตัวเลขออกมาว่าจริงๆแล้วการระบาดเนี่ยมันหนักอยู่ที่ ไอ้ตลาดกลาง ขายกุ้งเนี่ย แล้วชุมชนอื่นเนี่ยตัวเลขมันน้อยลงไม่ใช่แบบ 40% อย่างเงี้ยมันก็ถือว่าเราควบคุมสถานการณ์ได้ แล้วก็จะใช้เวลาในการที่จะบำบัดรักษาเขาป้องกันไม่ให้เขาเดินทางออกเข้าออกจังหวัด มันก็จะเป็นการควบคุมโรคตามหลักที่เราได้ปฏิบัติมาโดยตลอดนะครับ
ท่านรองครับมีการเสนอข้อกฎหมายที่มัน
ท่านรองคะในส่วนของ
เข้มงวดขึ้นยังไงบ้างครับ
ข้อกฎหมายมีอยู่แล้วเราอยู่ภายใต้ พระราชกำหนดสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับ ซึ่ง ข้อปฏิบัติทั้งหลายก็ปฏิบัติกันมาโดยตลอดนะครับ ถ้าเป็นเรื่องที่มันไม่ใช่ ต้อง มีผลบังคับใช้ทั่วประเทศเนี่ยทางผู้ว่าราชการจังหวัด ร่วมกับ คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนะครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเนี่ยเขาสามารถที่จะออกมาตรการ ใน พื้นที่ของเขาได้เลย
อย่างนี้ท่าน
ท่านรองคะอย่างตลาดค่ะตลาดไทยแล้วก็ตลาดบางใหญ่เนี่ยซึ่งมีแรงงานต่างด้าวอยู่จำนวนไม่น้อยค่ะตอนนี้เขาอยากให้เข้าไปตรวจตอนนี้ได้มีการเริ่มไปตรวจ
ได้คือโดยพื้นฐานแล้วเนี่ยนะครับ ก่อนเข้าไปเนี่ย ต้อง ใช้สิ่งที่เคยปฏิบัติอยู่เดิม หน้ากากนี่หลุดจาก ใบหน้าไม่ได้เลยนะ ใช่ไหมฮะล้างมือก่อนเข้าตลาดวัดไข้ก่อนเข้าตลาดตรงนี้ก็เป็นการคัดกรองได้ระดับหนึ่งแล้วนะครับ ทุกครั้งที่มีการติดเชื้อเนี่ย มันก็คือ มีการสัมผัสใกล้ชิด เนี่ยที่ผมถามท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคเนี่ยก็คือหน้ากากไม่อยู่บนหน้าทั้งนั้นถึงจะติดเชื้อได้ถ้าสองฝั่ง นะครับทุกคนเนี่ยมีการ ที่มีปฏิสัมพันธ์กันพูดคุยกันเนี่ยถ้ามีหน้ากากทั้งสองฝ่ายเนี่ยโอกาสติดเชื้อไม่มีครับ
เห็นอาจารย์วิษณุบอกว่าวันพรุ่งนี้เตรียมจะเสนอกฎหมายควบคุมโรคฉบับพิเศษนะคะรายละเอียดเป็นยังไงมีความจำเป็นต้องใช้อะไรไหม
เป็นพรบโรคติดต่อ แก้ไข
มีฉบับแก้ไข จริงๆเราแก้ไขตรงนี้ขึ้นมาเพื่อ เรา ตอนนั้นเนี่ยถ้าเกิดสถานการณ์ดีขึ้น นะเราก็ อาจจะมีการ ยกเลิกพรกฉุกเฉินและใช้พระราชบัญญัติควบคุมโรคที่มีความเข้มข้นขึ้นมาแทน แต่ตอนนี้ก็คงต้องคงพรกฉุกเฉินไปก่อนมั้งนะ
เรื่องอุปกรณ์เครื่องมือแพทย์นะคะในส่วนของโรงพยาบาลตามต่างจังหวัดเพราะตอนนี้ตัวเลขมันก็เริ่มจะกระจายไปต่างจังหวัดแล้วทีนี้ทางกระทรวงจะ support เต็มที่ครั้งแรก
พูดถึงเวชภัณฑ์ใช่ไหมฮะความพร้อมของการรักษาพยาบาลตอนนี้เราสะสม9 เดือน 10 เดือนที่เราสะสมมาตลอดนะไม่ใช่ว่าตอนช่วงที่ไม่มีการ ระบาดแล้วเราไม่ทำนะครับหน้ากากอนามัยเราก็มี เตรียมไว้ตั้ง50 ล้านแผ่นนะฮะ N95 ก็มีเป็นล้านล้านแผ่น นะยาก็อยู่ในระดับที่เพียงพอที่จะรักษาผู้ป่วยต่อให้มีการปะทุ ของโรคแต่ก็คงไม่ไปถึงจุดนั้นครับผมมั่นใจครับว่า กระทรวงสาธารณสุขนะครับกรมควบคุมโรคจะทำการ ควบคุมป้องกันการระบาดของโรคได้ในระยะเวลาไม่นานจากนี้ไป
คืออุปกรณ์พร้อมขนาดนี้เราจะไม่เห็นภาพของการออกมาขอรับบริจาค ตามอะไรอย่างนี้แล้ว
การขอรับบริจาคเนี่ยก็เป็นการ ให้ประชาชนมีส่วนร่วมแต่ไม่ได้หมายความว่าเราขาดแคลนในช่วงนี้เราไม่ขาดแคลนแต่ถ้าพี่น้องประชาชน นะครับซึ่งมีจิตศรัทธาอยู่แล้วนะครับ อยากจะ บริจาคหรืออยากจะช่วย นะครับ ให้ประชาชนทุกคนมีความปลอดภัยเนี่ยเรายินดีรับอยู่แล้วน้อมรับเลยนะครับเพียงแต่ว่าขอให้มั่นใจว่าที่ มีการเปิดรับบริจาคหรือเปล่าเนี่ยเป็นทางการก็คงไม่มีเพราะว่าเราได้เตรียมตัวของเราไว้อย่างดีสำหรับเรื่องนี้อยู่แล้ว
ท่านรองครับขอย้ำหน่อยครับอย่างปีใหม่ยังจัดได้
นะครับ
กิจกรรม
ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ครับขึ้นอยู่กับสถานการณ์ ผมว่าตอนนี้เอาความปลอดภัยเป็นหลักไว้ก่อน
เรื่องปีใหม่ที่จะมีการเคลื่อนย้ายของประชาชนเนี่ยเรากังวลตรงไหนเป็นพิเศษไหมครับ
นะครับ ถ้าเคลื่อนย้ายด้วยความเข้าใจ
ครับ
นะครับ สมมุติก่อนจะเคลื่อนย้ายคนไหนมีไข้มีโรคก็ไปตรวจ ปุ๊บก็ดีถ้าเขาก็จะได้รู้ว่าเขามีอาการอย่างไรใช่ไหมถ้ามีอาการก็ รับการรักษาเลยนะครับ ถ้าเคลื่อนย้าย ไปไหนเราก็ไม่ได้ห้ามนะครับแต่ขอให้ใส่หน้ากากอนามัยขอให้เว้นระยะตามสมควรขอให้แจ้งนะครับแล้วก็ขอให้มีความระมัดระวัง ในเรื่องของการ สัมผัสกับผู้คนต่างๆมันก็ไปได้ครับ
เบื้องต้นนี้ได้รับรายงานที่สระบุรีด้วยนะครับ ที่ว่ามีเคส3 คนติดจากทาง สมุทรสาคร
ก็ถ้ายังติดอยู่ทางสมุทรสาครอยู่ก็แสดงว่ามันยังไม่มีการระบาดในวงนอกนะ
อย่างนี้ต้องล็อกดาวน์ในจังหวัดอื่นด้วยไหมครับท่าน
ไม่ต้องครับเพราะว่ายัง หาที่มาที่ไปได้นะครับ
เคสสมุทรสาครเนี่ยค่ะดูเหมือนมันจะลุกลามบานปลายจากตอนแรกที่ท่านบอกว่ามันจะต้องจบภายใน1 สัปดาห์ไม่คาดคิดเลยใช่ไหมคะว่ามันจะ
นี่ก็ไม่ได้ไม่จบนะฮะคำว่าจบคือหาแหล่ง ปะทุของโรคได้แล้วก็ได้ทำการตรวจ ได้ทำการใช้มาตรการ ล็อกดาวน์ ในพื้นที่ที่มีการระบาดของโรคซึ่งเราทำไปหมดแล้ววันนี้ถ้าเราไปที่ตลาด กลาง ที่มีปัญหาที่เขาเรียกชุมชนชื่อศรีเมืองนะครับ วันนี้เข้าไม่ได้แล้วเข้าออกไม่ได้แล้วยกเว้นเจ้าหน้าที่นะฮะมีทาง เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงตำรวจทหารเข้าไป ป้องกันเรากระทรวงสาธารณสุขเองก็ จะเข้าไป set up โรงพยาบาลสนามในนั้นเลยก็หมายความว่าพี่น้อง ผู้ใช้แรงงานที่ อยู่ในนั้นเนี่ย ถ้ามีอาการเจ็บป่วยขึ้นมาแล้วไม่ใช่เป็นอาการเรียกว่า เข้าขั้นรุนแรงเนี่ยเราก็จะรักษาอยู่ในนั้นเลยไม่ให้ออกมาข้างนอก
คือตั้งโรงพยาบาลสนาม
ยกเว้นคนที่มีอาการรุนแรงมากๆเราก็จะมีมาตรการมีวิธีการที่ขนส่งเขาขนถ่ายเข้าไปยังโรงพยาบาล นะที่มีความสมบูรณ์พร้อมมากขึ้นด้วย หลักของความปลอดภัย
ตั้งโรงพยาบาลสนามในชุมชน
ใช่ครับ
เบื้องต้นจะตั้งไว้กี่เตียงนะครับที่ตั้งเป้าไว้
เบื้องต้นก็ ด้วยไอ้สภาพพื้นที่นะก็ประมาณ100เตียงนะครับ ทางท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขท่านได้ จัดเตรียมมาแล้วนะครับ
ท่านตรีคะดูเหมือนช่วงนี้งานท่านตรีก็หนักอยู่หลายเรื่องเรื่องโค วิดก็มาเพิ่มอีกแล้วว่ามันก็มีดราม่าหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นกับในช่วงวันสองวันนี้ค่ะ รู้สึก
เรื่องอะไร
กำลังใจเรื่อง Facebook เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใน Facebook เรื่องแฮชแท็ก
โอ้ ย
นะคะ
มาถึงอย่างนี้ผ่านการเลือกตั้งมา เจออะไรมามากมายในชีวิตเรื่องแค่นี้ไม่ได้ทำให้รู้สึกอะไรหรอกครับ ผมยินดีนะ ถ้าใครจะระบายใส่แล้วเขา อารมณ์ดีขึ้นเขามีความสบายใจขึ้นเขาคลายเครียดคลายกังวลแล้วอัดใส่ผมแต่อย่าอัดใส่คุณหมอ อัดผมคนเดียว นะครับอย่าง จะไปบอกโอ้ยสาธารณสุขห่วยแตกทั้งระบบไม่ใช่ทำงานหนักมากเลยนะครับทางพวกคุณหมอต่างๆแต่ถ้า ใส่ผมคนเดียวแล้วคลายอารมณ์ได้คลายเครียดได้ยินดีฮะ
หัวหน้าระบายเปิดโซเชียลไว้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
จะได้เป็นการทดสอบตัวเองด้วย ฮะ ฮะ
หัวหน้าเปิดโซเชียลไว้ถ้าเกิดอยากระบายก็พูดคุยในโซเชียล
ถ้าดูโซเชียลนะถ้าอัดผมนะคนเดียวนะผมน้อมรับหมดนะ แต่ถ้าอัดทีมงานของผมไม่ได้
ล่าสุดมีกรณี
ผมอยู่ได้เพราะทีมงานนะ
อดีตผอ.โรงพยาบาลพะเยาที่ว่ามีการโต้ตอบกัน
ไม่ใช่ผอ.ฮะเด็ก intern อันนั้นแหละก็ด่าทั้งระบบเขาไม่ได้ด่าผม
อันนี้พอเห็นเห็นโพสต์แล้วก็
รัฐมนตรีก็เลยตอบกลับ
อารมณ์ขึ้นเหมือนกัน
ไม่ได้อารมณ์ขึ้นก็ ตอบตามข้อเท็จจริง
ท่านรองครับมีการพูดถึง
ในขณะที่มีสถานการณ์เลวร้ายขนาดนี้มันควรจะซ้ำเติมคนทำงานไหม เราก็ต้องถามตัวเอง นะครับไม่ใช่ว่าเห็นด้วยกับอะไรไปทั้งหมด
ท่านรองครับมีการถามหาความรับผิดชอบครับว่าใครควรจะรับผิดชอบอะไร
ก็รับผิดชอบเนี่ย ศุกร์เสาร์อาทิตย์ไม่ได้ไปไหนเลย เอาตัวเองเข้าไปเอาทั้งทีมเข้าไปในพื้นที่ ให้กำลังใจไปสนับสนุนทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เขาขาด นะครับเมื่อวานยังไม่รู้ตั้งกี่คอนเทนเนอร์เนี่ยเวชภัณฑ์เนี่ยปุ๊บไปถึงเลยนะครับ นี่คือความรับผิดชอบครับ
ตกลงเรื่องเขาดาวน์นี่เราจำเป็นต้องมีคำสั่งว่าให้ยกเลิกทั้งจังหวัดเอ้ยทั้งประเทศไหม
ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ครับ เมื่อกี้ท่านนายกท่านก็ให้แนวทางมาว่าต้องรีบไปดูอย่างวันนี้เราก็บอกว่าเดี๋ยว ถ้าเรา contain ได้หมด นะครับตรวจได้หมดผลออกมานิ่งแล้ว เราก็ต้องมานั่งรายงานเป็นแต่ละวันแต่ละวันไป
ก็คือต้องประเมินสถานการณ์ก่อน
ทุกอย่างต้องประเมินนะช่วงนี้นะ
มัน active นะมันรุนแรงต้องค่อยๆดู
สุดท้ายต้องยืนยันว่าตอนนี้เรายังไม่ระบาดระลอกสอง
ไม่มี นะครับมันเป็นการระบาดในที่ที่ เราก็ เตรียมการไว้อยู่แล้วล่ะ เราก็คิดว่าถ้ามันจะระบาดก็ระบาดตรงนี้แหละนะคุณหมอเขารู้หมด
ยังไม่รุนแรงถึงขนาดว่าจะต้องล็อกดาวน์ทั้งจังหวัดแต่ล็อกดาวน์เฉพาะบางพื้นที่ที่
นะครับ ล็อกเป็นจุด แต่ว่าล็อกไม่ให้มีการเคลื่อนย้ายของแรงงานต่างด้าวซึ่งเราก็มาตรการนี้มันก็หนัก
อย่างไซต์งานก่อสร้างนี้เราจะเข้าไปตรวจ
นะครับ ผู้ประกอบการต้องช่วยตรวจ เบื้องต้นด้วยนะครับ สายงานก่อสร้างมันก็จะมี project engineer project manager supervisor foreman เนี่ยก็ต้องช่วยกันดูแล นะครับ ก็ถ้าเกิดทุกคน ที่เราประสบความสำเร็จมาทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่กระทรวงสาธารณสุขทำอยู่มือเดียว ความร่วมมือของประชาชน ที่ช่วยเราเนี่ยมากกว่า 70% ของเราเนี่ยทำนะครับถ้าพูดถึงเครดิตที่จะได้เนี่ยความร่วมมือของประชาชนถ้าความร่วมมือนี้ยังอยู่เนี่ยยังไงก็ สู้ไหวอยู่แล้วครับ ในเรื่องของเวชภัณฑ์เรื่องของความพร้อมเรื่องของระบบที่เตรียมเอาไว้นะฮะในการ รับมือกับสถานการณ์นี้ถ้ามีผู้ป่วยขนาดนี้ต้องทำยังไงอาการอย่างนี้ส่งไปที่ไหนอะไรเขาเตรียมไว้ครบหมดแล้วการจ่ายยาจ่ายอย่างไร ตรงเมื่อไหร่ต้องตั้งโรงพยาบาลสนามเมื่อไหร่ถึงจะต้องประกาศล็อกดาวน์อะไรมาตรการพวกนี้มันมีหมดอยู่แล้วครับ ก็ภายใน1สัปดาห์ที่ผ่านมาก็เรียก1สุดสัปดาห์ weekend ที่ผ่านมาเนี่ย เรื่องเกิดขึ้นเมื่อ เช้าวันศุกร์ คืนวันพฤหัสเช้าวันศุกร์วันจันทร์เราเข้า contain ที่เขาวันอาทิตย์เนี่ยภายในวันอาทิตย์เราก็ควบคุมสถานการณ์ นะครับได้เป็นส่วนใหญ่แล้วก็ทำกันเต็มที่นะครับ
รัฐมนตรีคะที่บอกว่าจะมีการล็อกเพิ่มบางพื้นที่เนี่ยคือพื้นที่ไหนบ้างคะ
ยังนี่ต้องให้มันพบการประทุของเชื้อก่อน ตอนนี้ที่ประทุมากที่สุดก็ล็อกไว้เรียบร้อยแล้ว ก็ยังโชคดีที่ว่าในชุมชนอื่นมันยังไม่มีนะครับ
อย่างที่แบบเจอผู้ป่วย2-3 ราย 4 รายอย่างนี้คืออันนั้นยังไม่จำเป็นที่จะต้องล็อกพื้นที่ใช่ไหม
ยังไม่จำเป็นครับเราเจอผู้ป่วยปุ๊บ แล้วก็สอบสวนโรคเขาว่าเขาไปก่อนมาถึงตรงนี้เขาไปที่ไหนที่ไหนแล้วก็ไปตามเก็บไว้หมด นะครับ ใส่หน้ากากนะครับใส่หน้ากากล้างมือตอนนี้ช่วงนี้เต็มที่ครับ
ราคาหน้ากากก็เลยก็แอบขยับขึ้นมาเยอะ
ตอนนี้องค์การเภสัชกรรมทำหน้ากากเองครับ ถ้าไม่ต้องไปซื้อมาที่กระทรวงสาธารณสุขถ้าเกิดมี การขึ้นของราคา นะครับเราตรึงราคาได้ครับเรา ถ้าใครไปกักตุนตอนนี้ผมปล่อยออกมาทั้ง50 ล้านแผ่นเลย
ตอนนี้เริ่มมาแพงแล้ว
นะ ก็อย่าเราต้องไม่ตื่นตระหนกแล้วไปซื้อไง นะถ้าไปซื้อที่ไหนแพงเนี่ย
มีเจ้า
เอาพวกท่านไป
แจ้งแล้ว
แล้วผม อย่าเพิ่งจ่ายตังค์ นะครับเอามาจ่าย สิ่งหน้ากากที่องค์การเภสัชเขาทำ
ท่านรองครับ
นะครับใบไม่เกิน2 บาท
เรื่องของการจัดงานแต่งงานหรืองานแต่งหรืองานบวชที่จะมีในช่วงนี้ครับ หลาย ๆ คนกังวลว่ายังจัดได้อยู่ไหมครับ งานแต่งงานอะไรพวกนี้ครับ ที่ต้องมีการรวมตัวของคนจำนวนมากครับในช่วงใกล้ๆที่จะถึงนี้ครับ
ไม่มีมาตรการ
ถ้าอยู่นอกเขตที่เขายังไม่ประกาศก็จัดได้ฮะแต่ว่าก็ต้อง มีมาตรการกัน มากเป็นพิเศษหน่อย เราก็ต้องดูอะถ้าสมมุติอย่างผมจะแต่งลูกผมพรุ่งนี้เนี่ยผมก็ต้องดูว่าผมเชิญคนจากสมุทรสาครหรือจังหวัดใกล้เคียงว่าถ้าเจอตรงนั้นมาผมก็อาจจะต้องโทรไปบอกเขาบอกส่งซองมาอย่างเดียวอะไรเงี้ยนะ
จะยุพินด้วย
ตัวไม่ต้องมาอะไรเงี้ย
ที่จะต้อง วันเดือนมกราปีหน้าค่ะ
ฮะ
นี้จะต้องงดไหมคะตรงนี้งานวันเด็ก
โอ้อย่างไกล
โอ้ยมันยังไกลยังไกลไปเอา
ต่อไปเลย
เราพยายามเต็มที่นะกระทรวงสาธารณสุขไม่ใช่ มา แล้วก็จะมาหาวิธีที่จะทำให้พวกท่านไม่ได้ ทำกิจกรรมไม่ใช่เลยครับเราอยากให้ท่านทำกิจกรรมจะตายท่านสนุกเราก็มีความสุขอะนะครับก็ถ้าช่วยกันรักษามาตรการ มันก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับตามสภาพการตามสถานการณ์ นะครับ ถ้าดีที่สุดก็คือหน้ากากอยู่บนหน้าตลอดเวลามันก็จะไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับ นะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ช่วยเตือนกันด้วยนะ
กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก NEW18 กันนะคะ